สวัสดีค่ะ พนมพัฒน์รัตนานุรักษ์นะคะ วันนี้ก็อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักออนไลน์ไหมคะ ทุกคนคงจะรู้จักออนไลน์เนาะ แต่ถามว่าอยากเรียนที่ไหนดี ไม่ยากนะคะ มาเรียนที่ บริษัท พี ริช มาร์เก็ตติ้ง เก้าสิบเก้า นะคะ ที่นี่ยินดีต้อนรับนะคะทำไมพัดถึงเลือกที่จะเรียนกับบริษัท พี ริช มาร์เก็ตติ้ง เก้าสิบเก้า เพราะที่นี่ ไม่ว่าสถานที่ระบบเครื่องมือ แล้วก็สื่อการเรียนการสอนท่านพร้อมทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญอาจารย์ทั้งสองท่านคืออาจารย์ธนกรและอาจารย์ต่าย เป็นอาจารย์ที่ใจดีมากๆ จับมือพัดสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึง advance เลยนะคะ เพราะว่าพัดก็มีโอกาสได้เรียนกับท่านช่วงโควิดเนาะเป็นวิกฤตเป็นโอกาสพอดี ก็ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ สามารถส่งไม้ต่อได้นะคะ แต่พัดเองก็มีรายได้จากตรงนี้โดยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ คือ ขั้นสุดท้ายนี่คือการยิง ad พัดเรียนจบพัดยิง ad ทันที พอพัดยิง ad ข้ามคืนเดียวนะคะ มีลูกค้าตอบสนองมาประมาณสามเคส พัดก็ปิดได้ทุกเคสนะคะ เพราะว่าทำไมถึงปิดได้ไว เพราะว่าพัดเองทำงานพื้นฐานตั้งแต่ไม่ว่าการสร้างสื่อสร้าง sales page หรืออ่าคำคอนเทนต์ต่างๆ ที่อาจารย์สอนมาของรายละเอียดงานของเรามันมันจบทุกอย่างในนั้น แล้วเพราะฉะนั้นการปิดการขายมันก็เลยง่ายทำให้เรามีรายได้จากตรงนี้จริงๆ ไม่ใช่ว่าออนไลน์ไม่มีรายได้นะคะ ออนไลน์มีรายได้นะคะ แต่ขอให้เราทำงานพื้นฐานของเราทุกวัน สุดท้ายคำว่าออนไลน์นี้แบบสวยงามออนไลน์ง่ายนิดเดียว ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ ขอให้เราเข้าใจ ก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่อยากเรียนออนไลน์ แต่ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนดี ก็อยากให้มาเรียนที่บริษัท พี ริช มาร์เก็ตติ้ง เก้าสิบเก้า ที่โคราชเรานะคะ หรืออยากหางานเพิ่ม หรืองานเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะที่นี่ และที่นี่การเรียนการสอนของเขา ไม่แพงเลยหลักสูตรนะคะ ไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับที่อื่นคอร์สเป็นแสน แต่ทุกคนได้ทรัพย์สินกลับไปทุกคน ตลอดชีวิตนะคะ ไม่ใช่ว่าได้แค่นี้ พัดเองพัดภูมิใจมากๆ แล้วก็ชอบที่นี่ก็อยากแนะนำเพื่อนๆที่อยากสนใจเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ที่นี่อบอุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย